พูดถึงพิษณุโลกนะครับไปกันเร็วที่หนึ่งนะครับเพราะว่าที่นั่นก็อย่างที่ทราบนะครับว่าวันที่15นี้เลือกตั้ง
ครับ
นะครับก็วันนี้เนี่ยพาไปดูบรรยากาศการหาเสียงหน่อยนะครับของ2พรรคนะครับเพื่อไทยเนี่ยก็คือคุณบูใช่ไหม
ครับ
คุณบูจเด็ศจันทรา
อืม
นะผู้สมัครสสพิษณุโลกเขต1พรรคเพื่อไทยเบอร์2ก็วันนี้เขาก็ลงพื้นที่หาเสียงแล้วคนไปช่วยใครฮะนี่คุณดนุพร
อ่า
ปุณกัน
ครับ
โฆษกพรรค มีคุณพิมพิชา นะฮะสสพิษณุโลกคุณชนกจันทาทอง
อ๋อชนกไปด้วยนะครับ
คุณเอกธนัทนะครับสสหนองคายคุณกฤษดานะครับอดีตสสหนองคายอุ้ยนี่เขาข้ามภาคไปช่วยนะ
อ๋อโอโอชีโร่ไปช่วยด้วยเว้ย
ฮะ
อ่าโอเคแล้วก็มีคุณเสริมศักดิ์อดีตรัฐมนตรีนะครับ
นี่ ใช่ใช่ใช่ก็ไปช่วยกันนะครับแล้วก็ ทาง คุณบูเนี่ยแกก็บอกว่านโยบายหลักเนี่ยก็คือคุยกันแล้วแหละก็คือเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตนี่แหละ
อืม
นะครับจะต้องเดินหน้าต่อแล้วก็ต้องผลักดันร่างพรบอสม นะที่จะยกระดับให้อสมมีสวัสดิการที่ดีขึ้นแล้วก็สานต่อ30
อืม อืม
บาท30 บาทรักษาทุกที่
ครับ
นะครับนี่คุณบูบอกว่าจะทำงานตามนโยบายที่เริ่มกับพรรคเพื่อไทยตั้งแต่30 บาทนะครับวันนี้ก็เดินหน้าต่อไป นะครับพรรคเพื่อไทยทำจริงทำเร็วเปลี่ยนแปลงทันทีนี่แกว่าอย่างนั้น
อ่า ครับ อ่า
ส่วนฝั่งของพรรคประชาชน
ครับ
คุณโฟก นี่คุณโฟกวันนี้หาเสียงกลางสี่แยก
เออมันคนละแบบกันเลยเนาะ
ใช่ไหมคนหนึ่งขึ้นรถแห่
มีตรงมีตังมีเวทีใหญ่ๆเว้ย
มีเวที คุณโฟก
อันนี้ตามสี่แยกเลยเว้ย
ไปสี่แยกฮะ
เออ
ไปยืนอยู่กลางสี่แยกตรงถนนมิตรภาพ
ครับ ครับ
หน้าบขส.พิษณุโลก
อืม
แล้วรถเนี่ยเขาติดไฟแดง
ครับ
พอติดไฟแดงปั๊บเนี่ยแกก็ปราศัยเลย
อืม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 
ปราศัย ให้ประชาชนเนี่ยได้ฟังนโยบายกัน
อืม
นะครับแล้วก็มีเนี่ยโบกธงสีส้ม
ครับ
นะครับเป็นสัญลักษณ์ด้วย นี่
อืม
แต่แนววิธีการของประชาชนในการปราศัยบนถนนตามสี่แยกสะพานลอยเนี่ยกรุงเทพก็มี
ตอนนั้นก็ทำกันทุกเขตคุณการก็ทำทนายแจมไอซ์รักชนกก็ทำแต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมีปราศัยใหญ่นะครับเข้าใจว่า
ใช่ อีกวันสองวันไหม
วันเสาร์นี้ นะครับวันเสาร์นี้ก็จะมีการลงพื้นที่ของสสพรรคประชาชนหลายคน
เหมือนพรุ่งนี้ไหม ครับ
นะครับซึ่งก็จะน่าจะแบ่งสายเป็น 4-5 สายมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
นะครับแล้วก็ในวันศุกร์หน้านะครับก็คือเลือกตั้ง 15 วันอาทิตย์วันศุกร์ที่ 13 ก็จะมีการปราศัยมีคุณธนาธรไป
อืม
นะครับมีคุณ พิธาริมเจริญรัตน์ไปนะครับมีคุณชัยธวัฒน์ไปด้วย
ครับ
13 กันยายนนะครับที่สวนชมน่านเนี่ยก็จะเป็นจุดที่พรรคประชาชนจะมีการปราศัยใหญ่
อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นพวกสสของพรรคประชาชนก็จะลงพื้นที่กันในวันเสาร์และอาทิตย์ที่ถึงนี้
อ่า
นะครับส่วนวันที่ 13 เนี่ยคงไปไม่ได้เพราะว่ามีการแถลงนโยบายของรัฐบาล
ก็คงต้องอยู่เฝ้าสภากัน
ต้องอยู่นะครับดังนั้นก็จะมีคณะก้าวหน้า
อืม ฮะ
นะครับซึ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไป
คุณธนาธรไหม
ธนาธรชัยธวัฒน์พิธาก็จะไปในวันที่ 13 ที่สวนชมน่านนะครับ
ฮะ
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งสนามนะครับเน้นย้ำที่หนึ่งสนามนี้
ครับ
ใครที่ชอบดูการเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งสนามใหญ่แล้วก็เป็นแฟนมติชนเนี่ย
ครับ
ท่านจะทราบว่าช่วงหลังเนี่ยเราติดตามเกาะติดมีรายการพิเศษด้วยอะไรด้วย
ครับ
ก็วันที่ 15 นี้นะครับเราก็จะส่งทีมไปเกาะติดเหมือนกัน
ครับ
ที่พิษณุโลกนะครับดังนั้นเนี่ยแจ้งไว้ล่วงหน้านะครับใคร
ใช่ครับ
อยากจะทราบผลคะแนนอยากจะดูบรรยากาศนะครับวันนั้นก็ติดตามเรามีรายการพิเศษ
อืม ครับผม
ในวันที่ 15 นะครับก็ได้เจอกันนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะ
ครับ
ลุ้นคะแนนกัน
ครับ
นะครับก็พยายามจะทำกันบ้านกันพอสมควรเลยทีมงานเพราะว่า
อืม
ครั้งนี้ก็ ไปไกลหน่อย
ครับ
นะฮะครั้งที่แล้วราชบุรีปทุมธานีนะครับก็ติดตามกันนะครับย้ำอีกครั้งนะเรามีรายการพิเศษนะครับ
ครับ อือฮึ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube Matichon TV ด้วยนะครับ